อ่าวันนี้นะคะอาเธอร์จะมาสอบอ่านภาษาไทย
อันนี้คือใจดีมากเลยนะกบอ่ะ
อ่าเวอร์ชั่นที่เป็นบทเพลงท่องท่องแบบคำคล้องจองนะคะ พร้อมหรือยังครับ
ค่ะค่ะ
โอเคอ่ะก็เอ้ยก็ไก่
ก็
ไปบอก
ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านา
ขอบคุณ
ขึงขัง
ว่า
ขอ
อันนี้อันนี้ที่หมาหมาก็ได้
คังข้างฟ้า งองูใจกล้า
เพราะว่าของ
จอจานใช้ดีชอชิงต
ดาวเหรอี
ดังชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามทีชอกระเชอคู่กันยอหญิงโสภา
โอเค
ดา นา
ตอปะตักหุนหันทอฐานเข้ามารองทอนางมณโฑหน้าขาว
วั ดูดาว โน
เดินย่อง
โนนีไม่มา
ไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์
นอ ตามือม โตดาว โต
ทอถุงแบกพ้น
เบ ตอนท้าทายคนทอด
ทอธงคนนิยมนอหนูขวักไขว่
นิยม หัวหัว หัว
บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง
อา อา ดี ฟ้าผ่า
ฟอฟ้าทนทาน
ฟ้าผ่า มาฟอฟังไหน
สะอาดจังพอสำเภากลางใบ
ต้น กำแบ
มอม้าคึกคัก
ฟ้า
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ชีโย
รอเรือพายไป
เอา เอา โน
รอลิงไต่
นอนี ดา
ราว
โอ
วอแหวนลงยาสอสาราเงียบเหงา
เนย น ดา ยาเส
สอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง
อนี
หีบ
ตามา
ใส่ผ้า
ตัวดูดาไม่มีหรออาเงินอาเงิน
นกฮูกตาโต
ต่อ
อ่ะจบแล้วอ่ะให้ให้คะแนนตัวเองก่อน ให้คะแนนตัวเองกี่คะแนน กี่คะแนนครับ
ยังไง
หันมาให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนมีสิบคะแนน
ยังไง ยังไง
จะเอากี่คะแนนวันนี้น่ะ
ยังไงยัง
เอาเท่าไหร่ครับ
สิบ
ไง
คุณครูน้องมา
เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ครับ เอาสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสิบเลยเหรอครับ อ่านเก่งหรือยัง เอาสองเหรอ สองไม่ผ่านนะ
สอง
เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่คะ อ่าพอหรือยัง พอหรือยังครับ กูดก่อน กูดก่อน
พูด
เยี่ยมก่อน
ยำ
เยี่ยม กูด
ยำ
อ่าวันนี้คุณครูให้ห้าคะแนนนะ อ่านยังไม่เก่งนะ เดี๋ยวไปฝึกอ่านมา อันนี้อยากได้ไหม อ่ะจะอ่านเล่มนี้อีกแล้ว เอาอ่านเองทีเนี้ยนะ อ่านเองนะครับ อ่านเอง อ่านเอง
กอไก่กอไก่ยืยาฮาเว เรา
ของเรา
วัววัวยอนาฮาคอนนี่คัง หงงงผ้าสอหอยตตัว สอสา อีชอชินีนะ ชอสาวุนีชอโซนานีตอจิกุกันฮอนีโซปา โซฮะโลนาลาโฮนทานโฮทายุยอฮอดู นาสออุเจ้า นอนนเนเรมามอนอเรมามอนอดาว
ลังตุง
พุง โอทู เอโอ
เดี๋ยวนะ
อโตเมโอตอตาทา
ขอทหารอดทน
โอ โอ
องคนนิยมนอหนูขวักไขว่
เย โอโอ วีวีไอ โอ
ปอปลาตากลม
บอป อเรือหาง อพา
ฟ้าทนทาน พอพานวางตั้ง
บอวา ฟอฟันไอ
สาจังพอสำเภากลางใบ
มาม่า
มา คึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ทิวยา
รอเรือพายไป
เบ นอนีดานา วอเลวยาโนานานียาจีจีเนยาซาจูดานาอานิสาบะนุติ ดูลาฮิมยาโออางู อา ตาโด
โอเค เก่งมากค่ะตบมือให้กับตัวเอง เยี่ยม
เยี่ยม
กูด
เยี่ยม
อ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย